คูณ14โอ้ไม่มีแล้ว โอเคครับก็ free spin 15 รอบนะ เราได้มาที่ 525 บาทนะครับ กับ bet ตาละ 4 บาท สวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกคนครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม LeprechaunRiches หรือว่าเกมสมบัติของภูตจิ๋วจากค่าย PG Slot นะครับ ก็วันนี้เรามากับทุนทั้งหมด 300 บาทเนาะ ก็ เป้าหมายของเราวันนี้ก็บวกนิดๆหน่อยๆแล้วก็แยกย้ายกันไป ถอนกันนะครับ ก็ เกมนี้เริ่มต้นเดิมพันขั้นต่ำที่ 2 บาทเนาะแล้วก็แม็กสูงสุดอยู่ที่ 400 บาท วันนี้ทุน 300 บาทเราก็ค่อยๆไต่ bet ขึ้นไปเนาะก็เริ่มกันที่ 4 บาทก่อนแล้วกันนะครับ ไป อุ้ยมาถึงตาแรกก็ได้ scatter เลยหรือเปล่าครับเนี่ย ยังไม่ได้เนาะ ไม่แต่เรามีลุ้นว่ะ โอ้ถ้าตาแรกมาเราก็ได้ free spin เลยนี่ก็เกินไป ก็เกมนี้ free spin ถือว่าโอเคเลยนะ ถือว่าค่อนข้างดีมากจริงๆ ก็ค่อนข้างเล่นง่ายเนาะ ขนมปัง2.50 บาท ไปเราขยับ bet ไปที่6 บาทนะครับ เวลาที่เล่นก็อยู่ในช่วงบ่ายเนาะก็ คนก็ยังไม่ค่อยเล่นเยอะเท่าไหร่เนาะไม่เหมือนกับช่วงเย็นๆนะ ก็ PG ผมแนะนำให้เล่นก่อนประมาณ4 โมงอะก่อน4 โมงไม่ก็ตอนกลางคืนเลยนะครับ จะมีโอกาสแตกเยอะกว่า ค่ายอื่นเนาะ โอเค ขนมปัง6 แถวนะครับ แหมมันไม่มีไปต่อ18 บาทถือว่าโอเคเนาะ ขนมปังมาบ่อยเนาะเบ็ด6 บาทของเรา ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ220 บาทค่าแถวนี้3 แถวเดียวนะ โอเคครับแจ็ค3ตัว เหมือน bet เดี๋ยวขยับขึ้นไปเป็น10 บาทเนาะ กับทุนที่เหลือ215อู้คิงมา3แถวครับ อู้มีวายอู้สวยครับจังหวะนี้72 บาท ถือว่าโอเคนะ โอเคครับ78 บาท50ก็ถือว่าขยับขึ้นมา แถว2ไม่มีคิงนะ ขนมปังแถว3จะมาไหม ไม่มา คอมโบน้อยนะ รอบนี้ ไม่ค่อยมี2มี3คอมโบเท่าไหร่นะ นี่ต้องลุ้นคิงนะครับ คิงไม่ใหม่ แจ็คแถวหน้าก็ไม่มา เดี๋ยวขอ ปรับ bet ลงหน่อยนะ รู้สึกว่า bet 10 บาทไม่ค่อยเข้ามือแล้ววันนี้ไม่เหมือนช่วง bet 4 บาทกับ6 บาทเนาะ รู้สึกจะมาเยอะกว่าตอนนี้เหลือทุนอยู่แค่150 บาท เงียบมากเลยอ่ะ โหเงียบจริง โอเค10มาครับ โอเคครับวันนี้ ขอเกือบมา มันไปต่อคอมโบไม่ได้จริงๆนะ รอบเนี้ย โอเคครับแจ็ค3แถว โอเคครับ10มาครับ มาครับ ถังเบียร์เนาะ ขอเป็นเอท โห มันได้น้อยแถวรอบนี้มันได้น้อย โอเคครับเราขยับเบ็ดขึ้นไปที่10 บาทเท่าเดิมเนาะ อุ้ยขนมปัง5แถวครับ โอเคได้มา18 บาท นะครับแจ็ค3แถวแรก อุ้ยแมมเต็มตารางเลย สวยครับจังหวะนี้ นะครับเกือบม้ามาอีก ได้มา17 บาทเนาะ โอ้คิง3แถวครับ คุณแจ็คแถว3อุ้ยมีตัววายด้วยสวยครับ เอทมาไหมแถว2เอทไม่มานะ โอ้โอเคครับคิง ไม่รู้สึก free spin มากมายากเหลือเกินเนาะ เฮ้ยเริ่มเงียบละ bet 10 บาทเราเริ่มเงียบละ เดี๋ยวขอกลับมาที่4 บาทแล้วกัน free spin ไม่มาเลยนะ โอเคครับแจ็ค3แถวเราก็มี Y เพราะว่าเราได้คิงแล้ว โอ้สวยงามครับจังหวะนี้ โอเคครับเราเหลือลุ้น scatter โอเคครับเรียบร้อยครับเราได้ free spin มาแล้วนะ scatter 4ตัวหูแล้วก็ combo ไปต่ออีก แต่มันดันมาตอนที่ bet 4 บาทนี่สิครับโอ้โห ตอน bet 10 บาทมันไม่มานะ มันมาตอน bet 4 บาทโอเคครับเดี๋ยวเรามาดู free spin กันว่าจะได้กันกี่บาทเนาะ ก็ได้หมุน15 รอบนะ ไปครับ โอ้โหขาดแถว3สองตาแรกเงียบจังอะโอเค คือทุกๆ combo ที่เราได้เนี่ย ตัวคูณมันจะคูณขึ้นไปเรื่อยๆนะครับทางขวามือ โอเคครับสวยครับ แจ็ค ตอนนี้เราคูณ4แล้วเนาะ โอ้ยขาด คิงตัวเดียว โหอย่าบอกนะว่าไม่ให้เลยอ่ะตอนเนี้ย โอเคครับขนมปัง3แถวแรก โอเคครับเอ ลุ้น10กับคิงเนาะ กับแจ็ค แหม่มดันมาเฉย โอเคช็อตนี้สวยครับคูณ6อุ้ยโอเคครับ ช็อตนี้ ครับคูณ8ครับตอนนี้แล้วก็ได้ Y มาอีก โอเคครับสวยครับช็อตนี้ Y แถว4เนาะ โอ้เต็มช่องเลยครับ จังหวะนี้น่าจะแตกนะเราน่าจะกำไรนะตอนนี้ โอ้รางวัลก้อนโตครับดูที่เท่าไหร่ โอ้379 บาทเนาะ ครับตอนนี้เราบวกแล้วนะ เราบวกอยู่ประมาณ200กว่าบาทนะแล้วก็เหลือค่า free spin กับ combo คูณ11รอบนี้น่าจะแตกนะ โอเคครับเหลือ2รอบ โอ้ยสวยครับจังหวะนี้81 บาท โอเคคูณ13ครับ28 บาทแล้วก็ได้ Y แถว3ด้วย โอ้โหแต่ แถว2ไม่มีตัวเลยนะ โอเคครับอีก110 บาทเนาะแล้วก็รอบสุดท้าย คูณ14โอ้ไม่มีแล้ว โอเคครับก็ free spin 15 รอบนะเราได้มาที่525 บาทนะครับกับ bet ตาละ4 บาท ก็ ตอนนี้เรากำไรอยู่337 บาทนะเราเอาทุนมา300ก็2เท่าของทุนเนาะ ก็ สำหรับใครที่สนใจเกมนี้นะครับก็ แนะนำเนาะอยู่ในค่าย PG Slot นะครับเล่นง่ายก็พยายามปั่น bet ไปเรื่อยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Catch 'em all.